สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูอาการ Ford Fiesta กดสวิตช์กุญแจนะครับ กดรีโมทกุญแจ กดล็อกนะครับ อาการคือกระจกมันไม่มีการพับการหุบนะครับปลดล็อกนะครับ แต่กระจกไม่ทำงานนะครับ กระจกมันไม่พับนะครับ ไปดูกันนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร ครับเจอสาเหตุแล้วนะครับ ฟิวส์ควบคุมการพับของกระจกนะครับมันขาดตำแหน่ง 7.5 นะครับ 7.5 แอมป์มันขาดนะครับ ถ้าใครมีคู่มือการใช้รถนะครับ ให้มาเปิดดูที่หน้าที่ 97 นะครับ อาการกระจกไม่พับ ตำแหน่งอยู่ที่ 26 26 นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ 26 นะครับ สวิตช์กระจกมองข้างไฟฟ้า การพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ ครับหลังจากเราเปลี่ยนฟิวส์ไปแล้วครับ ทดสอบดูล็อกได้ครับ ขอบคุณครับ